แกรี่ Gensler ถูกเปิดโปงว่าสนับสนุนคริปโตอย่างลับๆ และมีการปราบปรามในที่สาธารณะ อดีตคณะกรรมการบริการทางการเงินของสภาผู้แทนราษฎรแพทริก แมคเฮนรี่ได้เปิดเผยเมื่อวันที่ 13 พฤษภาคมว่าแกรี่ Gensler เรียกคริปโตนั้นว่ามีคุณค่าเป็นการส่วนตัวด้วย ในขณะที่เขาใช้อำนาจที่เป็นประธานกลตนั้น ปราบปรามต่อหน้าสาธารณชน และภายใต้คำสั่งของเขาได้ออกบังคับใช้กฎหมายกว่า100ฉบับ ในการเปิดเผยครั้งนี้เกิดขึ้นในระหว่างการสัมภาษณ์ของแมคเฮนรี่ในพอดแคสต์ Crypto in America ก็ได้กล่าวว่าเขานั้นเห็นคุณค่าสินทรัพย์ดิจิทัลตรงนี้ ซึ่งแตกต่างจากสิ้นเชิงกับคำเตือนต่อสาธารณชนของ Gensler เกี่ยวกับเรื่องของความเสี่ยงที่นักลงทุน และการบังคับใช้กฎหมายที่เข้มงวดของเขา ซึ่งแกรี่ Gensler ก็ได้สร้างความหวังด้วยข้อมูลประจำตัวของทางด้านคริปโตของเขา อาจารย์สอนทางด้านบล็อกเชนของ MIT ยังได้แจกโทเค็นทาง AirDrop ด้วยซ้ำไป ซึ่งเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญที่เห็นได้ว่าการเป็นผู้นำของกลตที่สมดุล และ Gensler ก็ได้ตระหนักถึงศักยภาพของสกุลเงินดิจิตอลอย่างลับๆด้วย แต่ว่าในที่สาธารณะกลตของเขาก็ได้กลายเป็นเครื่องมือบังคับใช้กฎหมาย โดยดำเนินการมากกว่า 100 ครั้งในอุตสาหกรรมคริปโต